เจ็บสิ
หมอคะผ่าตัดวันนี้เลยก็ได้ค่ะ
ผ่าตัด ไม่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 หมอครับ แค่จ่ายยามาก็พอรักษาตามปกติ
ไม่ได้โรคแบบนี้ต้องผ่าตัดถึงจะหายนะ
<coughs> นี่พวกคุณฟังที่ผมพูดก่อนได้ไหมครับ
อ่ะเชิญพูดเลยครับ
อาการวันนี้ก็คือไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลันดูจากอาการในตอนนี้ควรจะผ่าตัดทันที
ได้ค่ะเราพร้อมให้ความร่วมมือ ทำไม
ไม่ผ่าตัด หมอครับ เหมือนผมจะไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแล้ว ผมว่าจ่ายยานิดหน่อย
หมอคะอย่าไปเชื่อเขาเลยค่ะเขาปวดมาหลายวันแล้ว
อาการฉัน
พ่อหนุ่ม ด้านล่างมีเน้นข้อความไว้ว่าถ้าไม่รีบผ่าตัดทันทีและรับการรักษาต่อแล้วก็อนาคตอาการจะกำเริบขึ้นอีกถึงตอนนั้นอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนและเพิ่มความเสี่ยงและความยากในการผ่าตัด
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราไม่รอแล้วผ่าเลยค่ะ ต้องผ่าผ่าวันนี้เลยค่ะ
เธอนี่วุ่นวายจริง
วันนี้เหรอครับวันนี้คงจะไม่ได้หรอกเพราะคนไข้ต้องงดอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเข้ารับการผ่าตัด
ใช่ครับใช่ครับหมอ
เขาผ่าได้ค่ะเขาปวดจนไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
พ่อหนุ่มเนี่ยโชคดีจังนะภรรยาจัดการให้เรียบร้อยหมดเลยดูแลดีจริงๆ
เออไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อะไรเลย
โอ้ยอายเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับหมอผู้หญิงคนนี้หน้าบางนะครับ
นี่ เปล่านะคะ
อ๋อยังไม่จดทะเบียนเหรอครับผมเข้าใจเป็นแฟนกันสินะ
อ๋อหมอเข้าใจดีจริงๆเลยครับ ไว้แต่งงานแล้วจะเอาลูกอมมงคลมาให้นะครับ
พูดบ้าอะไรเนี่ย
บ้าที่ไหนเล่า
โอเคผมไม่ล้อแล้ว มาไปตรวจร่างกายก่อนนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ผ่าตัดให้เสร็จในวันนี้ได้เลย
ได้ครับหมอ
อืม
อ่า
<laughs>
ประคองสิคุณภรรยา หมอครับเราจะตรวจร่างกายก่อนแต่งงานด้วยนะครับ
อ๋อ
แต่ง
ฮะ ไปเถอะคุณภรรยา ประคองดีๆนะ อ๋อ
นี่
ไอฉีอี้ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。